ที่บริษัท
วันศุกร์ครับ
ตาม
ตามนโยบายพอดีว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆในนามของ
กิจการ
ITA นะฮะว่าก็ ที่ได้ให้เกียรติเราได้รับใช้ แล้วก็ได้มา ร่วมมือกันนะครับ ก็ จาก 5 วันที่ได้ เรียนกันมานะครับ ก็มีอยู่ 3 สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือที่เราคุยกันไว้ก็คือว่าจะขอติดตามผลนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการอบรมที่เราจะไปอบรมกันที่ หน้างานของลูกค้าเรา แล้วก็ อบรมร่วมกันตามไซต์งานตาม location ต่างๆนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของการ เสนอเข้าเป็น กรรมการ มาตรฐานครับ
รอ
ก็แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของ หากที่ต้องการจะใช้สื่อต่างๆของ volvo เรายินดี เพราะว่าทาง volvo เองเนี่ยไม่มีปัญหากับทาง โคมพัฒนะครับ แต่ขอให้ทางโคมพัฒทำเอกสารเข้ามาให้เราทราบ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมฝากไปที่อาจารย์ทวีหมดแล้วว่า ถ้าทางโคมพัฒส่งเอกสารเข้ามาเดี๋ยวผมจะเดินเรื่องต่อให้นะครับ แล้วก็ จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะฝากไว้ก็คือว่าปีนี้เราจะมีการแข่งขัน เขาเรียกว่าแข่งขันแชมเปี้ยน ภายในคือการพัฒนาศักยภาพของช่างนะครับ ตลอดจนการแข่งขันภายนอกของนักเรียนนักศึกษา ในกลุ่มสายอาชีวะนะฮะเพื่อเราจะค้นหาเลือดใหม่ของ ITI ก็คืออิตัลไทยนะฮะที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเราคือนักศึกษาที่กำลังจะจบนะครับ ว่าใครมีความสามารถในพื้นที่จังหวัด 5 จังหวัดของภาคตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หวังว่าเราคงได้ร่วมมือกันอีกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แล้วก็ เห็นพี่ๆได้เข้ามาก็งานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเสร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพี่ทวีเป็นคนเดินเรื่องให้ทั้งหมดนะครับ ผมก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้พี่ทวีนะฮะก็เป็น ของ เป็นชาที่บริษัทเรานำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ ถ้าพี่ลองไปทานได้ที่ พารากอนนะครับ ร้านจะใหญ่ๆอันนี้ของครับมอบให้พี่
ครับ
เดี๋ยวเค้กไปนิดนึงนะคะ
กล้องนะครับ
โอเคกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้หนึ่งสอง
โอเคค่ะ
แล้วก็อาจารย์โจ๊ก แก ไม่ได้เข้าร่วมใช่ไหมครับ ก็เลยจะฝากมอบ ชุดนี้ให้กับอาจารย์โจ๊กแทนผมนะครับขอให้พี่ทวีปเชิญรับแขกแล้วกัน
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากพี่ทุกท่าน
ครับครับ
ปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณอีกที
ครับ
ครับในนามของ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรพนักงานควบคุมรถขุดแบบตีราคา